ตอนนี้ยังไม่เจอใครคอคือเจอคนเดียวเราเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเรา
จะหาเพื่อนในแก๊งเจอไหมเนี่ย
ให้คะแนนหนังที่ไปดูหน่อย
วัยรุ่นโตมันรีวิวหนัง
เราคงเข้ากันไม่ได้แล้วล่ะเราคงเข้ากันไม่ได้แล้วล่ะ
คลิปนี้จะสนุกแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เยี่ยวะอะไรวะ สวัสดีค่ะวันนี้เราเป็นไมกี้ไปบุกงาน โอ๊ยแมสหลุดอีกเอา วันนี้นะคะเราเป็นไมกี้ไปบุกโรงหนังกันค่ะคือตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างน่าจะดีกว่านะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้างแล้วนะคะวันนี้เรามาดูที่เซ็นทรัลระยองนะคะอยากจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอใครคอคือเจอคนเดียวคือพี่เสือพี่เสือกล้วยแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นเราเราเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเราใดๆก็คือไปเอาตั๋วมาแล้วนะคะนี่เลยก็มากับเพื่อนคนหนึ่งก็เป็นตั๋วสองอันนะคะเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้คงจะเป็นภารกิจตามหาวัยรุ่นโตมันที่เหลือเนาะเพราะว่าเราเป็นไมกี้คนเดียวในตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลยก่อนหน้านี้ที่จะมาคุยกับคนอื่นแล้วเขาบอกว่าจะมีไมกี้มาด้วยแล้วก็จะมีแบบพี่บาจิมีพี่เสือใช่ปะเออมีหลายคนมาแต่ยังไม่เจอเราเปิดภารกิจตามหาวัยรุ่นโตมันกันทุกคน
โอเค คือหลังจากเราถ่ายคลิปเมื่อกี้นี้เสร็จอะเราหาใครไม่เจอเลยดิ เหงาจนขนาดต้องมานั่งถ่าย ไอ จี Story เล่นระหว่างรอ เราก็เลยวับไปดูหนังก่อนเพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราดูหนังเสร็จแล้วครับเป็นไงเหมือนวาร์ปได้คือตอนแรกอะว่าจะถ่ายเยอะกว่านี้แต่ว่ามันหาใครไม่เจอเลยเว้ยคือเหมือนคนที่คอสอะเขาหายตัวได้แล้วตอนแบบแตงเข้าไปในโรงหนังอะก็คือทุกคนเขาอยู่ในโรงหนังหมดแล้ว เขาอยู่ในโรงหนังกันหมดแล้วเว้ยทุกคน แล้วแตงก็รอไปจิรอจนมันถึงเวลาก็เลยแบบเออมันต้องเข้าไปในโรงหนังแล้วอะก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบถ่ายให้ดูแต่ว่านี่ก็ไปดูเสร็จแล้วนะทุกคน อยากจะบอกว่าหนังสนุกสนุกแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปจากอนิเมะกับมังงะค่อนข้างเยอะนะแบบมันรวบมาให้มันอยู่ในสองชั่วโมงได้อะแล้วก็จะพูดได้ไหม <laughs> พูดจะเป็นการ spoil ว่าเอาเป็นว่าข้ามไปที่วินาทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตงคนตัดต่อจะขึ้นไว้ให้ถ้าไม่อยากโดน spoil เนาะ พี่วาจิไม่โผล่มาครับ คือแตงอะ main พี่วาจิแบบ main ขั้นสุดยอด main แบบโคตร main อะแต่พี่วาจิไม่โผล่มาเลยเว้ยคือไม่มีบทพี่บาจิโผล่มาในเรื่องเลยก็เข้าใจว่าแบบเนื้อเรื่องมันต้องกระชับอะเนาะแต่แบบโผล่มาให้ฉันเห็นหน้าสักนิดนึงก็ไม่ได้ ไม่มีเลยเว้ย แล้วก็ไมกี้หล่อดาเคนหล่อฮีนะน่ารักมากคือเนี่ยไปดูเพื่อดูฮีนะเลยนะเว้ยฮีนะน่ารักมาก
He want my number, had to hit him with the mm-mm. Fantasizing, got him fiending for this. Mm-hmm.
I'm gay for her <laughs> แต่ว่าควรไปดูนักแสดงแสดงดีแล้วก็เนื้อเรื่องก็กระชับดีอ่ะ เห็นไหมเพื่อนคนนี้เราพามาด้วยลากมาด้วย นั่นแหละแต่เขาไม่ได้ขอเนี่ยแล้วต้นแตงเดินกับเขาแตงดูเป็นคนแปลกมากคนในห้างก็จะแบบ อะไรวะ แต่ก็น่าแหละทุกคน คือเรามานั่งกินที่ food court สั่งเกี๊ยวซ่ามากินเพราะไม่รู้จะกินอะไรนะครับ นี่คือเพื่อนเรา เขาไม่อยากให้เราเห็นหน้าเราจะบอกว่าคนที่คอสแก๊งโตมันนะเขานั่งอยู่ฝั่งนู้นกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเราจะลากเขามาถ่ายด้วยนะครับ รอเรากินเสร็จก่อน เป็นไมกี้ที่ไม่กินโดรากิ ไม่กินเกี๊ยวซ่า ตอนนี้นะคะ แดดแรงมากทุกคน <laughs> เราว้ามาจาก food court มาตรงนี้นะคะ ตรงที่ไม่มีคนตรงหน้าลิฟต์นะคะ เราก็ มีคอสเพลเยอร์ <laughs> สวัสดีครับ ปาจิซังกำลังถ่ายรูปอย่างมีความสุขอยู่ เราอยากจะสัมภาษณ์กัน ให้คะแนนหนังที่ไปดูหน่อยคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
อืมให้เก้าละกันค่ะ
ชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหม
มีมตลกของทาเคมิจิน่ารักมาก
อ่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้คอร์สคาสึโทระใช่ไหม งานดีมากเลย
อุ้ยขอบคุณ
<laughs> หนังที่ไป เอ้ยชมหน้าคนคนเป็นเป็นคนทำ makeup นะคะ อยากจะถามว่าหนังที่เพิ่งไปดูมานี่ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบคะ
อ่าให้แปดแล้วกันค่ะ เพราะว่าแบบเนื้อเรื่องกระชับแบบ กระชับมาก
เออก็กระชับในสองชั่วโมงอะนะอ่า
ตัดตัดไปน้อยตัดไปตัด ไปเยอะเหมือนกัน
อ่า ก็เลยเหลือน้อย
แล้วก็ฮันมาบทน้อยเกินไปค่ะ
ไม่ทันมาเหรอ
ฮันมาหล่อคนแสดงฮันมาหล่อมาก
เราคงเข้ากันไม่ได้แล้วล่ะ เราคงเข้ากันไม่ได้แล้วล่ะ เราคงเข้ากันไม่ได้แล้ว เราสัมภาษณ์คนนี้ต่อดีกว่า วันนี้คอสพาจิซังใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านประธานบริษัท
เท่มากเลย แบบว่าเป็นประธานบริษัทนะคะ คะแนนหนังที่ดูวันนี้ให้เท่าไหร่เต็มสิบคะ
ให้สักประมาณ เก้าจุดห้า พอ
เก้าจุดห้าเลยเหรอชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหม
ช่องไหนเหรอนึกก่อนก็น่าจะเป็นฉากที่อะไรนะ เอ่อนึกไม่ออกอะลืมว่ะ
spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ย
กูไม่ spoil พูดแล้ว spoil
เฮ้ย งั้นถามว่าชอบตัวละครไหน
ก็คง
คนไหนหล่อคนไหนหล่อ
เอาเอาแบบในหนังใช่ไหม
ในหนังในหนัง
ในหนังชอบคิโยมาสะคนแสดงคิโยมาสะนะ
เฮ้ยจริงไม่คิดว่าจะชอบแต่หล่อ
ใช่ ก็ชอบ
ชอบตัวร้ายกันใช่ไหมเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
เธอชอบตัวร้ายหรือเปล่า
เมนเมนใครกันเมนใครกัน
เป็นดราก้อนคุงค่ะ
อ่าเมนดราเคนคนนี้คนนี้เมนใคร
คนแสดงก็ต้องเป็นฮันมะแน่นอนหล่อ
หันมาอ่ะเนี่ยเมนใครอ่ะ
ถ้าในอนิเมะก็คงเมนบาจิค่ะแต่ว่าถ้าในเอ่อหนังก็คงเป็นคิโยมาสะคุง
มีแต่คนชอบตัวร้ายกันเนาะแตงเวนบาจิซังค่ะ แล้วก็ในเรื่อง แย่มากเลย เรามานั่งกินชาบูชินะครับกับเหล่าวัยรุ่นโตมันทั้งหลาย ท่านประธานบริษัท กับพี่เสือกล้วยตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็กินจนอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงใกล้กลับแหละ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรจะทำแล้ว ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว รู้สึกพูดไม่ชัดเนาะ กินไอติมมา ก็เดี๋ยวแตงจะลงรูปในเฟซนะคะ รูปที่แบบถ่ายวันนี้นู่นนี่นั่น ไปดูกันได้ที่เฟซนี้ จะขึ้นไปให้ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กำลังจะกลับ <laughs> ก็ได้กำลังจะกลับนะคะ ก็ถอดคอนแทคเลนส์ออกแล้ว เป็นไงพอถอดคอนแทคแล้วดูเป็นคนละคนเลยเนาะ ดูหน้าโล้นมากอะแบบเทียบกับแบบตอนใส่ เห็นไหม เนาะต่างเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ เดี๋ยวแตงก็จะกลับแล้ว อืม ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ